ครที่จะอ่านฉลากสินค้าหรืออ่านตัวอักษรที่มีข้อความเล็กเกินไป สามารถเปิดกล้องแล้วใช้ซูมในการช่วยในการอ่านได้นี่นะคะที่ซองของสินค้าตัวอักษรเล็กมากเลยมองไม่เห็น ใครที่ตั้งค่าแบบในคลิปแล้วนะคะ สามารถใช้ซูมในการช่วยอ่านได้แบบนี้นะคะ เลื่อนดูได้เลยนะคะ อยากจะอ่านตรงไหน แล้วก็ใช้ซูมตัวนี้นะคะ ในการช่วยอ่านตัวอักษรที่เล็กได้เลย ซึ่งใครที่ต้องการตั้งค่าให้อ่านข้อความแบบนี้โดยใช้การซูมแบบหน้าต่างแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำการตั้งค่าแบบในคลิปค่ะวิธีการให้ไปที่รูปฟันเฟืองที่เขียนว่าการตั้งค่า พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เลื่อนหาคำว่าการช่วยการเข้าถึง กดตรงการช่วยการเข้าถึงค่ะ พอเข้ามาแล้วตรงนี้จะมีคำว่าซูม กดตรงคำว่าซูมค่ะ จากนั้นให้มองหาคำว่าบริเวณซูม กดตรงคำว่าบริเวณซูมค่ะ ที่ตรงหน้านี้จะมีรูปแบบการซูมให้เลือก ให้เรามาติ๊กถูกตรงคำว่าซูมแบบหน้าต่างตรงหัวข้อด้านล่างนะคะ พอเราเลือกได้แล้วให้กดย้อนออกไปจากหน้านี้ครั้งหนึ่งค่ะจากนั้นให้มองหาคำว่าซูมไปที่ด้านหลังนะคะ จะมีสวิตช์เปิดปิด ให้เราเลื่อนเปิดปุ่มให้เป็นสีเขียวแบบในคลิปค่ะ พอเปิดเสร็จเราจะได้หน้าต่างการซูมแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราเลื่อนได้เลยนะคะ เราจะซูมอะไร จะดูข้อความตรงไหนบนหน้าจอที่มีขนาดเล็ก เลื่อนหน้าต่างไปตรงบริเวณนั้น ภาพหน้าจอตรงนั้นนะคะ จะขยายใหญ่ขึ้น ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ต้องการใช้หน้าต่างการซูมแล้ว ให้ใช้สามนิ้วเคาะลงไปตรงหน้าต่างสองครั้งนะคะ จะเห็นว่าหน้าต่างการซูมจะหายไปการใช้หน้าต่างการซูมนี้นะคะ ไม่ได้ดูได้แค่เฉพาะบนจอมือถือ iPhone แต่สามารถดูการซูมผ่านกล้องได้ด้วย เราสามารถหยิบวัตถุสิ่งของนะคะ เสร็จแล้วกดเปิดกล้องนะคะ จากนั้นใช้ สาม นิ้วเคาะลงไปที่หน้าจอสองครั้ง จะมีหน้าต่างการซูมขึ้นมา เราสามารถเลื่อนได้เลยนะคะ จะจะอ่านข้อความบริเวณไหน เราก็ใช้นิ้วลากหน้าต่างไปตรงข้อความบริเวณที่เราต้องการจะอ่านได้เลยจะอ่านอะไรหยิบมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือฉลากสินค้า ฉลากบรรจุภัณฑ์อะไรที่มีขนาดเล็ก เข้ามาส่องที่กล้องนะคะ แล้วก็ใช้หน้าต่างการซูมอันนี้ในการอ่านได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะไม่ต้องการใช้หน้าต่างการซูมนี้แล้วนะคะ ใช้สามนิ้วเคาะลงไปที่ตรงหน้าต่างสองครั้งนะคะ ตึกๆนะคะ หน้าต่างก็จะหายไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการใช้หน้าต่างการซูมอีกนะคะ เราก็ใช้สามนิ้วเคาะลงไปที่หน้าจอสองครั้ง ตึกๆนะคะ เราก็จะได้หน้าต่างการซูมแบบนี้ขึ้นมาค่ะเราสามารถตั้งค่าโดยกดค้างลงไปตรงแถบทึบๆตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าจะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา เรากดเลือกปรับขนาดเลนส์ตรงนี้ก็ได้นะคะ กดปรับขนาดเลนส์แล้วก็กดย่อขยายตรงนี้ได้เลยนะคะ ว่าจะให้เลนส์กว้างยาวสูงต่ำเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่ที่เราจะเลือกขนาดตรงนี้ได้เลย แตะตรงทึบๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเลือกขนาดเลนส์นะคะ แสดงตัวควบคุมว่าจะให้เลนส์ตัวนี้ซูมมากซูมน้อยแค่ไหน เราก็เลื่อนตรงนี้ได้เลยนะคะเราจะตั้งค่าอะไรให้กดตรงแถบทึบๆตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกซูมเข้าซูมออกบริเวณซูม ปรับขนาดเลนส์หรือว่าจะเลือกฟิลเตอร์ เราก็กดเลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ